น้องมาดาล้างหน้าแปรงฟัน เอาแปรงไป เอาพี่แปรงนะอย่าเอามือไปหุ พี่แปรงมีแปรงอยู่อย่าเอามือไปหุมันบ่แม่นแปรงในมือน่ะ มันแปรงบ่ได้ เอาแปรงไหมเอา เอา แปรงอยู่พี่ อย่าเอามือไปหุ เอาบอกบ่ฟังแล้ว บอกบ่ฟังแล้ว เอาฝนตก ฝนตกแล้ว เอาเร็วๆแปรงเร็วๆ มันสิบ่ได้แปรง เอานี่แปรงไหม เอาอย่าเอามือไปหัว มันไม่แปรงเนี่ยนะมือน่ะ แปรงอยู่พี่ แปรงสีฟันอยู่พี่ เอา บอกบ่ฟังแล้ว แปรงสีฟันอยู่พี่ เอาเพียแปรงนะ อย่าเอามือไปแปรงไหม มันแม่นแปรงเนี่ยนะ เอาบอกบ่ฟังแล้ว เอาแสตีก่อนนะฮะ เอาแสตีก่อน แสตีมาดาก่อนเนี่ย เอานี่เอาแปรงนะ มาดา เอาบอกบ่ฟังแล้ว ไปก่อน ฝนมันตกแล้วนะ เร็วๆแปรงเร็วๆ สิไปเที่ยวบ่สิพาไปเที่ยวเฝ้าแปรง น้ำก็ตักให้แล้ว บ่แปรงดีๆ มาดานี่แปรงสีฟันก็มีแล้วแน่เล่นยาสีฟันอีกแล้ว เอาแปรงฟันก็ไปแปรงแนวนั้น แปรงดีๆ น้องมาดาล้างหน้าแปรงฟัน เอามือหัวละเออเอามือหัวละ
เออ
เอา เข้าตาซะมาได้ เออ
ว่าแม่คือแม่ขากา
นั่นว่าแล้วมันสิเข้าตา เร็วๆแปรงเร็วๆ